สวัสดีค่ะ นี่ดูสิ มีไม้ให้ตัดไหมเนาะตัดไม้ขาว เอ้ยไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนเป็นไม้นี้ดีกว่าธรรมชาติ สมบูรณ์ เห็นไหมตัดไม้ฟินมาก เสียงโคตรฟินอ่ะ จึงเราแบบไม่ตัดไม่ได้นะ เพื่อจะสร้างเป็นกล่องครับ ดูสิมันช่างฟินเหลือเกิน ฉันก็ไม่เข้าใจทำไมมันฟินขนาดนี้ โอ้โห ขุดนานเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรหรอก มาดูสิ มีไม้แปรรูปให้คาบไหมเอ๊ะ เดี๋ยวหาสถานที่ นี่แปรไม้แปรรูปเห็นไหม กล่องคราฟลืมไม่ได้ แล้วก็ไม้สตริก วางกล่องคราฟคราฟเป็นอะไรดีครับ ดาบครับจอบ สงสัยต้องคราฟขวานด้วยแฮะ อุ้ยตาย ไม้สติ๊กลืมครับ ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ยสงสัยต้องกลับไปที่เดิมแฮะ นี่ ต้องมาคราฟไม้สติ๊กก่อนอาหารไม่เจออ๋อ เจอแล้ว นี่หลังจากนั้นก็มาคราฟขวานเลย ขุดกองคราฟน่าจะเร็วทีเดียว นี่เร็วมาก ฟินอะ ดูสิ อ๋อต้องหาหิน โอ้โห มีหินให้ขุดพอดีเลย มาขุดกันเลย โอ้ฟินเหมือนกันนะเนี่ย ฟินไม่เบา โอ้ฟินมาก มาขุดตรงนี้แล้วกัน นี่ขุดเยอะๆเลย เป็นไง ขุดโคตรเยอะ โห ดูสิ เฮ้ย เราก็งงเหมือนกันนะทำไมหินมันเป็นสีแบบนี้ ไหนดูสิ ครับจอบ ครับดาบ เอ๊ะ อ๋อ ครับขวานลืม ต้องขุดเพิ่มนิดนึง ไม่นิดหรอกนะที่จริงอะ นี่ขุดลงไป อุ้ยมันก็ฟินนะเนี่ย ฉันลืม มาครับ เออทำไมมันไม่มีสงสัย อ๋อ ไม้สติ๊ก ลืม ลืมอีกแล้วค่ะ มาครับขวานกันเลย มา ขุดกันเลย นี่ ได้แล้ว ดูสิ ขุดหินต่อนะ นี่ขุดหินต่อไปเรื่อยๆ เฮ้อฉันรู้สึกแปลกๆแฮะ รู้สึกขนลุกขึ้นมา นี่ออกทางนี้แล้วกันนะ ไม่ต้องออกทางเดิมหรอกขี้เกียจ อืม ดูสิ เดินไปเรื่อยๆ อ่า แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ